สวัสดีเพื่อนๆคนรักรถไฟทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ รีวิวรถไฟ อี พี ที่สามสิบหกนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูรถพ่วงชนิดหนึ่งนะครับที่ ก็ถือว่าหาตัวได้ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันก็ถือเป็นรถที่มีจำนวนที่ค่อนข้างน้อยนะครับเทียบกับจำนวนที่ใช้งานจริงได้ในขณะนี้ นะครับ นั่นก็คือรถโบกี้นั่งชั้นสามขายอาหาร ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่ง หรือเป็น subset <laughs> เป็น subset ของเซตใหญ่นะครับนั่นก็คือรถเสบียงนะครับ ซึ่งผมต้องเท้าความกันไปก่อนเลยนะครับว่ารถเสบียง นะครับ จะถูกแบ่งออกเป็นสามแบบนะครับ ก็คือรถเสบียงชั้นหนึ่งนะครับหรือเราจะเรียก เป็นตัวย่อว่าบกขหรือรถโบกี้ขายอาหาร ตรงตัวนะครับ แบบที่สองก็คือรถเสบียงชั้นสองหรือบขทหรือรถโบกี้นั่งชั้นโทขายอาหาร นะครับ แล้วก็บสขนะครับแล้วก็หรือว่ารถเสบียงชั้นสามที่ผมกำลังให้เพื่อนๆดูในขณะนี้ นะครับวันนี้ผมพามาดูบสขหมายเลขยี่สิบสองนะครับบสขก็คือรถโบกี้นั่งชั้นสามขายอาหาร นะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า แทบจะไม่ได้เห็นรถแทบจะไม่ได้เห็นรถแบบนี้ลงใต้เลย ในสภาพที่ยังสมบูรณ์และใช้งานได้นะครับ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นว่ายังวิ่งจริงๆก็ไม่น่าจะไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าหลายสิบปีนะครับ ซึ่งคันนี้ผมทราบมาว่าส่งมาจากน่าจะส่งมาจากชุมพรอีกเหมือนกันนะครับ เหมือนกับ บสสสามสี่ที่ผมรีวิวไปเมื่อ อี พี ที่สามสิบห้านะครับ คันนี้นะครับเป็นรถประเภท วาระสองปีนะครับ วาระหนักตั้งแต่ปีห้าเก้า โดนตัดวาระหนักเดือนตุลาคมปีหกหนึ่ง แสดงว่าโดนทิ้งมาสามปีเศษ เดี๋ยวนะอันนี้มีป้าย ป้ายเลือนๆนะครับน่าจะเป็น แขวงกรุงเทพนะครับ แสดงว่าคันนี้โดนทิ้งมาไม่ต่ำกว่า โอ้โหไม่สองปีกว่านะเนี่ย ประมาณเกือบสองปีอย่างน้อยนะครับที่โดนทิ้งมาแบบนี้ นะครับ มาดูโครงสร้างภายนอกกันก่อนเลยนะครับเหมือนกับคันอื่นๆนะครับคันนี้ก็ยังใช้ ขอพ่วงแบบอัตโนมัตินะครับ ขอพ่วงอัตโนมัติ เป็นขอพ่วงหลัก นะครับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ อ่ายังมีช่องใส่ขอพ่วง เอ บี ซี แบบดั้งเดิมนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าก็โดนถอดออกไม่ได้ใช้งานแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้อุด เหมือนคันอื่นๆนะครับ ระบบห้ามล้อ นะครับก็ ระบบหลักๆเลยก็ครับก็คือระบบห้ามล้อลมอัด ซึ่งก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็คือสภาพยัง พร้อมใช้งานนะครับ หันไปดูฝั่งตรงข้ามนิดนึงฮะ อ่าเจอแล้วฮะ ตรงนี้นะครับก็เป็นท่อ ท่อลมสำหรับห้ามล้อลมดูดนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีระบบห้ามล้อลมดูด ให้ใช้งานอยู่อีกหรือไม่เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ คันนี้นะครับใช้แคร่ ที เค แซด สาม นะครับซึ่งเป็นแคร่ที่ผลิต โดยประเทศจีนนะครับในยุค เก้าสิบ นะครับ ซึ่งระบบการรับน้ำหนัก ถ้าดูดีๆแล้วบางอย่างก็จะดูมีความเหมือนกับหัวรถจักรพอสมควรนะครับ ในส่วนของข้อมูลแคร่นะครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูล เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะเอามาเสริมให้ใน ช่อง description นะครับ เดี๋ยวรอชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มีถังน้ำนะฮะโอ้ถังน้ำอันนี้ ถังน้ำเป็นถังที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะฮะเพราะว่าก็ต้อง น่าจะเป็นถังน้ำนะฮะสำหรับใช้ในใช้ในตู้ หรือใช่อาจจะใช่อาจจะใช่ก็ได้ฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า มันซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับก็ ตรงนี้ฮะ อ่าคันนี้สังเกตได้อีกอย่างนะครับคันนี้ไม่มี ระบบห้ามล้อลมดูดแล้วนะครับมีแค่ระยางกับแขน แขนกลไกหม้อลมดูดนะครับที่เอาไปเชื่อมกับระบบห้ามล้อลมอัดแทนนะครับ นี้มีกล่องแบตเตอรี่ก็ยังสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้จะใช้เติมน้ำจริงๆเลยฮะอันนี้แต่ว่า ถ้าจะเป็นการเติมน้ำที่ใช้ในตู้มากกว่า สำหรับสำหรับห้องทำอาหาร โอเคก็เป็นไปอย่างที่คิดฮะคันนี้ไม่มีระบบห้ามล้อลมดูด มีแค่ระยาง ที่เอาไปเชื่อมกับระบบห้ามล้อลมอัดเฉยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นหม้อสูบลมอัดนะครับที่มีการติดตั้งในภายหลังแทนระบบห้ามล้อลมดูดนะครับ หลังจากที่เราเดินสำรวจข้างล่างแล้วเดี๋ยวไปสำรวจข้างบนพร้อมๆกันเลยนะครับ ประตูไม่ได้ล็อกนะฮะแค่ถูกลง ลงกรอนไว้เล็กน้อย ก็พอบิดได้นะครับ เมื่อขึ้นรถมาแล้ว นะครับ เนื้อหัวนะครับก็ จะมีหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์อยู่หนึ่งดวงแน่ๆนะครับก็เป็นเรื่องปกติที่จะติดไว้บน บริเวณชาน ทางขึ้นลงนะครับ ตรงนี้มีลักษณะที่มีเหมือนกับ ระบบไฟฟ้านะครับที่ซ่อนอยู่ โห มีเหมือนฝาเลยด้วยฮะ อ๋อเป็นฝาสำหรับเปิด น่าใช้ในการเปิดเมนสวิตช์หลักของตู้นะครับ มีสองฝานะ ฝานี้ไม่แน่ใจว่าเอาไว้เชื่อมกับอะไรกันแน่นะฮะ น่าจะเป็นทางลัด ในการเปิดเมนสวิตช์ ผ่านเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ ภายในนะครับก็อย่าไปคาดหวังอะไรมันมากนะครับเพราะว่าเป็นรถรอซ่อม ก็อาจจะโทรมๆนิดนึงนะครับ บสขยี่สิบสองนะครับใช้ตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษว่า บี บี ที นะครับหรือ Bogie Buffet Third Class นะครับ อ่าคันนี้ก็มี nameplate อีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น nameplate ที่ ไม่ทราบว่าเป็นของแบรนด์ไหนเหมือนกันนะครับเพราะว่า ลำพังคือ nameplate ตัวนี้นะครับผมก็ผมก็เจอไปในบสสสามสิบสี่ใน อี พี ที่สามสิบห้าแล้วแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของแบรนด์ไหนกันแน่นะครับ ภายในรถนะครับก็ใช้หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์นะครับเป็นหลอดไฟหลัก ของตู้นะครับ พัดลมโดนถอดนะฮะน่าจะเป็นอะไหล่สำรองให้กับ คันอื่นๆไปแล้วตั้งแต่อยู่ชุมพร มั้งครับ <laughs> อ่าคันนี้ก็ยังอยู่ด้วยฮะ นี่คือฐานหลอดไฟแบบ incandescent lamp หรือหลอดไฟแบบกลมนะครับที่ยังคงเหลือร่องรอยฐานหลอดไฟอยู่นะครับแต่ถูกปิดด้วยแผ่นเหล็ก ฝั่งแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่นั่ง นะครับแบบเบาะไม้สัก นะครับเบาะไม้สักแบบสองสอง นะครับเดี๋ยว มาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า มีกี่ที่นั่งนะครับ ขอเวลานับสักครู่นะ สองสี่ หนึ่งสองสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดฝั่งนี้รองรับได้สามสิบเอ็ดที่นั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเบาะยาวสามที่นั่งนะครับก็วาง วางขั้นไว้ นะครับแล้วทางซ้ายมือนะครับฝั่งที่วางท่อลมอัดไว้นะครับจะเป็น ทางเดิน นะครับผ่าตลอดความยาวครึ่งคัน นะครับเป็นห้องทำอาหาร ซึ่งห้องทำอาหารนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่คือห้องทำอาหารนะฮะซึ่ง ติดอยู่บนบสขคันนี้นะครับ ห้องทำอาหารนะครับก็ เป็นห้องทำอาหารแบบครัวร้อนจริงด้วยครับคันนี้มีปั๊มน้ำเก็บถังเก็บน้ำใต้หลังคาอยู่ตรงนี้นะครับ ปั๊มน้ำนี้ก็ ยังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ดูดควันนะครับสำหรับดูดควันปล่อยขึ้นไป ตรงปล่อง ปล่องระบายอากาศเหนือหลังคานะครับ ตรงนี้มีชั้นวางของนะฮะ มีชั้นวางของโดยทั่วไปแล้วก็มีตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์สำหรับซิงค์ วางล้างอุปกรณ์ล้าง วัตถุดิบนู่นนี่นั่นตามระเบียบไป นะครับตรงนี้ก็เป็นโซนทำอาหารมีสองเตานะครับ นี่คือสภาพภายในห้องครัวนะครับเดี๋ยวผมมาดู ฝั่งของ ห้องโดยสารอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็รองรับได้สามสิบเอ็ดที่นั่งเช่นกันนะครับ ก็เป็นที่นั่งที่นั่งไม้แบบเบาะสองสอง นะครับ หลอดไฟที่ใช้ก็เป็นฟลูออเรสเซนต์เหมือนเดิมนะครับ พัดลมก็ไม่เหลือนะครับ เพราะว่าโดนถอดเป็นสำรองให้กับ คันอื่นๆใน ในโรงงานชุมพรไปแล้วมั้งครับ <laughs> คันนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับ แต่ในบางครั้ง พวกบสส ขออภัยบสขนะครับ เราอาจจะเห็น มันอยู่ในฐานะของรถสัมภาระประจำขบวนนะครับ อ่ามองมองเห็นอะไรที่มันแปลกๆแล้วฮะ ราวเหล็กตรงนี้นะครับ ราวเหล็กตรงนี้นะครับ แต่เดิมนะครับ คาดว่าไม่ได้มีตั้งแต่แรกนะครับ นำมาติดตั้งทีหลังนะครับ ซึ่งผมก็ทราบมาว่าติดตั้งเพื่อ ในกรณีที่มีการขนของ ขนของขึ้นขบวนนะครับ อย่างเช่นวัสดุดิบ หรือแม้กระทั่งพวกวัสดุที่ใช้ของแข็งนะครับ ในกรณีที่ไม่มีในกรณีที่ไม่มีราวเหล็กนะครับ เมื่อมีการกระแทกนะครับ มันจะกระแทกหลักๆเลยตรงที่ขอบหน้าต่าง ซึ่งเป็นไม้นะครับ เมื่อมีการกระทบซ้ำๆ ขอบตรงนี้ จะเริ่มร้าว หรือถ้าโชคร้ายเลยกระจกก็จะแตก ซึ่งก็เป็นการลดความเสี่ยง ที่จะเกิดความเสียหายในรถพ่วงของการรถไฟนะครับ กลับมาที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของทางขึ้นลง ก็เหมือนเดิมฮะ มีหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ติดตั้งไว้ตามปกติหนึ่งดวง นะครับ แต่ฝั่งนี้จะไม่มีแผงเบรกเกอร์นะครับ ติดไว้เหมือนกับ รถคันอื่นๆแถมไม่มีปั๊มน้ำไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็เข้าใจว่า รถคันนี้ไม่ค่อยมีการใช้งานมากนัก เหมือนกับรถรุ่นใหม่ๆที่ยังใช้อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้มาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องผมนะฮะก็ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป นะครับ หรือคลิปต่อไปนะครับ มาดูกันว่าผมจะเดินทางไปที่ไหนต่อ หรือผมจะพาไปรีวิวรถ อะไรแปลกๆ หรือรถพ่วงพิเศษพิเศษที่ไหนนั้น ก็ติดตามชมไปพร้อมๆกันเลย นะครับสำหรับวันนี้ รีวิวรถไฟ อี พี สามสิบหก ก็ขอตัวลาไปก่อน นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ